ใช่มันเข้าตรงนู้นไง ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผมไร้สังกัดดังซิ่งครับแต่ว่าทางโน้นที่จอดมันจะเต็มไง เนี่ยวิวสวยครับผมตรงนี้ นะครับ กังหันใหญ่ครับ มีรถวิ่งด้านล่างด้วยนะรถเข้าออกด้านล่างได้ครับ เข้าไปหาที่จอด นะ เนี่ยเห็นเพื่อนแล้วหนึ่งคันครับ สีเทาครับพี่น้อง ไปแล้วครับ นี่ครับตัวนี้รถนำเที่ยวครับนะครับบริการเที่ยว ผายายเที่ยง นะครับ นี่ครับเราก็ เห็นไหมผู้คนด้านนู้นไกลๆไหมครับที่เขาจะปั่นจักรยานนะครับเขาจะปั่นจักรยานอ้อมนู่นเลยครับ โอ้พัดลมใหญ่ๆนู่นอีก ไป เดี๋ยวเราไปหา จักรยานกันฮะ แล้วก็ ทำการปั่น อ่า ลองดูครับ อ่าเรายังจะปั่นได้ไหม นะ ยังไงห้องน้ำ ก็เดินอ้อมนี่ไปเลย
อ๋อนี่ก็ขี่รถโดยสาร
ยังไง
รอบเหรอ
ไม่อันนี้น่าจะเป็นนำเที่ยว นำเที่ยว นำเที่ยวอันนี้ขี่จักรยานตรงไงอ้อมไปโน่นไง
สี่ทำได้
นู่นไงไปดูไปดูกังหันลมยักษ์ในห้องน้ำอยู่นี่ นั่นแหละนี่ห้องน้ำมาทางนี้แหละเดินนี่นี่ เดินอ้อมไปโน่นไปโน่น ต้องเช่าจักรยานอยู่ข้างหน้า จุดนี้เป็นจุดที่ เช่าจักรยานปั่นแล้วก็เป็นรถน่าจะเป็นรถนำเที่ยวนะที่มีหลังคาเนี่ยครับ จักรยานปั่นอ้อม นะหรือว่าจะปั่นแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะครับนู่นเลยครับ คือมีให้ปั่นอ้อมนะฮะ ฝั่งนี้เป็นร้านค้าครับผม ยาว ยาวไปนู่นเลยฮะแล้วก็ตรงนี้ก็มีจุดกังหันลมด้วยนี่ฮะเห็นไหมครับ
ไปด้วยกันนะครับไปเที่ยวชมเขายายเที่ยงกันนะครับเรียนเชิญนะครับ
นะครับ มีทั้งจุดจักรยานแล้วก็ จุด รถเขาเรียกว่ารถแบบรถสนามกอล์ฟนะครับมันมีอยู่นะตรงนี้ครับเขาเช่า ฝั่งนี้เป็นจุดจักรยาน ลองปั่นนะครับ จุดอาหารต่างๆนะครับมี ให้นั่งกินนะฮะจุดนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นครับผมมี สองฝั่งครับ นะฮะจุดนี้คือจุดที่เขาประกาศนะครับ ให้ขึ้นรถนะฮะเพื่อที่จะ ไปเที่ยวนะฮะเขาจะนำเที่ยวครับผม นะ นี่ถ้าใครขี้เกียจขับรถไปก็ขึ้นรถสองแถวตรงนี้เลยฮะ เพื่อที่จะไปอีกจุดจุดหนึ่งครับจุดนี้เป็นจุดที่ตรงนี้เป็นจุดที่ปั่นจักรยานอ้อมนะครับชลประทานนะครับ เนี่ยครับตรงนี้คือเนี่ยจักรยานที่ เราจะต้องเช่า แล้วก็ขับแล้วก็ปั่น นะนี่ นี่เห็นไหมครับเขาปั่นมา มันมีจักรยานสมัยแบบสอง สองคัน นี่เออสองนั่งสองที่นั่ง นู่นเขาเช่าตรงนู้น นู่นไง ตู้ นะครับจุดนี้ครับ เป็นจุดที่ ปั่นคู่ฮะ
กี่ชั่วโมงก็ได้นะ
ฮะ
หนึ่งชั่วโมงแปดสิบบาท
อ๋อ นี่ไงไปเลือกเอาจักรยานครับ
ไปเอาน้ำดื่มก่อน งั้นเธอจะเอาตัวไหน
อันนี้มันนี่มันเป็นเด็ก เอออ่ะ
ปั่นง่ายไหม
นี่ อ่ะ อ่ะครับไปปั่นจักรยานกันครับผม ดูยางเลยนะ นี่ทางแถวนี้ก็เป็นอาหารครับ ไปครับ โอ้ นี่
เออได้ออกกำลังกาย
เราจะไปปั่นอ้อมอ่าไปปั่นบนสันเขื่อนกันฮะ
อ้าวนะว้ายช่วยช่วยหน่อย
<laughs>
แล้วก็ขี่แซงนะ
อืบ
เออ
รถแรงขี่เซงครับ
ขึ้นข้างบนใช่ไหม
นั่นแหละขึ้นไปตาม
โอเค
โอ้ยครั้งแรกเลยครับที่มาปั่นจักรยาน
โอ้โห
นี่ฮะเราจะปั่นอ้อมนี่เลย โอ้ยเขาไปค่อยๆไม่ต้องไปเร็ว เออเรื่อย เดี๋ยว จอดก่อนจอดก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนกล้อง โอเคครับนี่ฮะมาถึงจุดหนึ่งครับตรงนี้ อ่าเป็นจุด อ่าที่โค้งๆนิดหน่อยนะเดี๋ยวเรา จะไปนู่นครับไปตรงกังหันลมใหญ่ฝั่งนู้นนะครับโอเคครับ